เราเคยเห็นการขี่ม้าปกติแบบนี้ แล้วเคยคิดไหมว่าทำไมไม่ลองเอาม้าลายมาขี่ให้ได้แบบนี้บ้างล่ะ จริงๆ แล้วในอดีตเคยมีคนเอาม้าลายมาขี่เหมือนกันนะ แบบนี้ แบบนี้แต่เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะ เหตุผลที่เราขี่ม้าลายไม่ได้ เพราะมันไม่เชื่องกับเราง่ายๆยังไงล่ะ ถ้าเทียบกับม้าทั่วไป ซึ่งเดิมทีเป็นม้าป่า อาศัยอยู่ในทุ่งโล่งศัตรูตามธรรมชาติก็มีไม่มาก สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของม้าก็เลยไม่เยอะ แต่ม้าลายที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนา ซึ่งเต็มไปด้วยสารพัดสัตว์นักล่า ตั้งแต่เสือชีต้า ม้าไฮยีน่า ยันเจ้าป่าอย่างสิงโต ที่พร้อมจะคาบม้าลายไปเป็นดินเนอร์ได้ตลอด ม้าลายจึงมีความระแวงสูงมาก ธรรมชาติที่โหดร้ายจึงสอนให้มันเตะก่อนกัดก่อนกับทุกสิ่งที่มันไม่ไว้ใจ เฮ้ย เข้ามาดิเดี๋ยวจะดีดให้ อีกทั้งม้าลายจะไม่มีลำดับชั้นทางสังคมที่ชัดเจน หรือก็คือในขณะที่ม้าทั่วไปจะมีระบบจ่าฝูงที่ตัวอื่นจะทำตาม ม้าที่ถูกเลี้ยงมาก็จะยอมรับมนุษย์เหมือนเป็นจ่าฝูงเช่นกัน แต่ม้าลายที่ไม่มีระบบจ่าฝูง และพร้อมจะวงแตกเพื่อเอาตัวรอด มันก็เลยไม่ได้ยอมรับมนุษย์ได้ง่ายๆเหมือนม้าดิ และสุดท้ายม้าลายมันจะมีรูปร่างเตี้ย และหลังก็ค่อมกว่าสรีระของกระดูกสันหลังที่ไม่เอื้อให้นั่งขี่ได้นาน เลยไม่เหมาะจะเอามาขี่ได้นั่นเอง แต่ปัจจุบันก็มีหลายแห่งในโลก ที่พยายามจะฝึกม้าลายให้เชื่องมากขึ้น ซึ่งถ้าทำให้ม้าลายเชื่องได้ ยุงลายกับหอยลายก็อาจเชื่องได้เช่นกัน
ล้อเล่งล้อเล่ง
Jones Salad